รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย วิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำตัวเหลืองปลัหล่ง,ลงและโบบบให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้เม็ดเลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และตัวตี e ั u r a t o r ร่วมกันทํางานอย่างโบรณาการแล้วก็ทําให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอป g o ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอป g o จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20ิคนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับเกษียนไม่ใหม่ครับผมเป็นข้าราชการนี่เป็นเป็น,ผ,นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อํานวยการฮะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะแต่ว่าพอเกษียนปับ๊บหม่มันพอจกักสามเดือนให้หลังท่านั้นมันเริ่มปวดที่เข่านะ กี่ข้างครับเ,เสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะก็ยังทนอยู่นะนรึกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ยพอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้ายแล้วก็เป็นนาน อาการไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันม,มันมันปิดปวดเพราะกินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวดอ่าฮะอ,อยากแค่ปวดไม่ดีขึ้นอ่า,อาก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์มผมก็เอาเอ็กก็เอ็ก,อกแป๊บเดียวก็ได้ฮะสองข้างเลยสองข้างเลยครับอ่าออกมาก้าิฟ์มมาดูแล้วหมอคุณหมอก็ชี้ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไรขั้นกลางเลยขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอน แล้วผมก็ถามทํำยังไงเขาบอกเอาอยางงี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อนนะแล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบําบัดด้วยหมอกายภาพบําบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิตก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็ซับพอร์ตหลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติครับก็เลยได้มาอีกหนึ่งโลกก็คือกระดูกหลังทับเส้นกระประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผม ผมก็มานึกแล้วเอ๊ะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างหรยจะฝากชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือ mm. นะครับจากนั้นมาผมก็อ่น,น่ะเดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กูะก o เกิล uh huh. นะฮะนึกอะไรไม่ออกบอก Google uh huh. ผมก็เปิด Google เลยข้อเข่าเสื่อมได้สัมผัสได้ทดลองทดลองครับไปมีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ถัพงผ,ผลงานของอ,อาจารย์มา มาปั๊บเย็นคุณต้นขอนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ทานพอเช้าวันที่หตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊วันนี้ขามันเบาๆก็ลองลงแบบไม่เอามือเท้าเราบันได uh huh. หนึ่งอ๊ได้ฮะ uh huh. สองสามได้วสามสี่ห้าไดคุณต้นเอ้ยนะเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหูในหัวใจเนี่ยนะ ผมลงรปยมาผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหกวันเองเนะหกวันครับวันที่หกครับแล้วที่สมองผมนั้นมันแล่นไงพอ,อเราหายปับ๊บเราก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนต่างชาติเขามีปัญหาก่อนหน้าเราเออนะผมคิดนะผมพูดเลยบอกว่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะปีพพี่มีพ,พ,พี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ยนะผมก็จะแจกให้กินหมดเลยไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อน, <laughs> น,อนหายเอาตังค์คืนมากินไม่หาย โอเคเอาของคืนมาก็ฝากพี่น้องก็แล้วกันนะว่ามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทําอยู่ทุกวันนี้ก็คือพยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหาใครไม่เป็นโลกข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายมันเป็นข้างเคียง ผมข้างเคยียงมันไม,มไม่มีจริงๆ,งๆนะครับหรือแต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวินัยาหายทุกคนครับผมทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะมันมันปวดอะคะมันเจ็บขับรถก็เจ็บโอ้ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช่แสดงว่าเ,าเจ็บนี่ไม่ใช่เขา่ามันมาถึงต้นขาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วไปหาหมอไหมครับไปค่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่า น่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริงๆแล้วคุณหมอฟันธงไหมครว่าจะรักษายัางไงให้หายก็เขาบอกว่าให้ออกกําลังกายตรงข้อเขา่านะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหลย ที่เป็นสูตรของเขาเลยครับครับก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้างก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทําลายข้อเข่าใช่เห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วยใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็งมันจะกำจะแบนนี่จะลําบากมากอแต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะไม่ล็อกแล้วว่างไม่ไม่ไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะเออมันแค่แข็งมันกังไม่สะดวกใช่ค่ะกางไม่สุด ช่ค่ะแล้วเวลาจะกรรมก็คือปวดใช่ค่ะมันจะเจ็บมันจะเจ็บแต่ตอนนี้หายแล้วค่ะแล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนําอาจารย์ใช่ค่ะว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะเชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ดที่รู้จักงานวิจัยของขอาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากพออเนี่ยค่ะแล้วก็รีบทานเลยแล้วผลกี่วันรู้สึก ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อนครับข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวันนะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะไม่เป็นอีกเลยออันนี้ยืนยันได้นะคะยืนยันได้เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมันมันทํางานก็ลําบากเดินก็เจ็บหัวเข่าก็เจ็บใช่ค่ะใช่ค่ะทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมานทรมานเออแล้วแล้วกลับ หัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่าหัวเข่านี่ประมาณประมาณ20่สบกว่าวันได้ไหมคะหลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยีกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอเดินได้มากขึ้นครับค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วยสอนค่ะตอนนี้ก็ยังสตอนนี้ก็ยังสอนคือคยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้นจากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองครับค่ะแต่ความรู้สึกมันต่างกันต่างค่ะเดินขึ้นปกติแล้วที่สําคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะครับพานักศึกกษานัเรียนไปท่านศึกษาส่วนน้องน๊ตก็ต้องเดินอค่ะและที่สําคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ําไปเจอห้องน้ําแบบยองยองโอ้โหนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วยใช่ตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีว่ะทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อยขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้โอ้โหยอดเยี่ยมเลยจริงจริงค่ะทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้นครับครับดีกว่าแข็งแรงขึ้นไหมแข็งแรงค่ะแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับรู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่อายุประมาณ ยังไม่ถึงห้าสิบนะคะอูหอันนี้ป่วยนานนะครับเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะประมาณสามปีค่ะตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวทั้งสองข้างหรือข้างสองข้างค่ะสองข้างเลยค,คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะก็กระดูกบ,บาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเขาเพราะว่าจะ,จะาค่ะและ้วล้วปวดนะฮะปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลยนะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแลก้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะครับแล้วใช้อะไรในออการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิตอ,อ๋อไ,ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์ ไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ๋อดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะคือพูดง่ายๆก็มีการศึกษาใช่ค่ะมีการสอบถามอบจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วค่ะสรุปว่าไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไม่แน่นอนไม่ทําแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google, ดูใน YouTube เนี่ยค่ะค,ค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะการวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ทานไปหนึ่งอาทิตย์หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะโอ้หนึ<า>่งอาทิตย์ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวม แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ15วันจากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของโอเปอเรชั่นบิมดีขึ้นเลยเหรอฮะดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมออกกาลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้แต่เราต้องทําตามตามวัยตามวัยของเรานะคะไม่ไหักโหมนะคะคือทําตามวัยค่ะยืนในเวลานานยืนได้ไปวัดไปวาไไปด้นั่ง พเพียบได้พระเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลยครั้งสุดท้ายนะคะทอดพระป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าวัดก็จะต้องถี่ถีถีก้าวัดต้องต่อกันนะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยสบายเลยนะเอถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะยังก็ต้องไปขอหมอว่า ขอตรวจเลือดนะคะ L D L D S อะไรประมาณนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าแถมไตให้อีกอย่างเพราะว่าคือจะต้องตรวจให้ครบเซตตรวจไตด้วยค่ค่าการทำงานของไตเป็นงไงครับผลทุกอย่างดีหมดสมัดโดหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่าเอองานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออนี่ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัวคนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัว่นไม่เหนื่อยด้วยคต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำใช่แต่นี้ตก็ปกติดีปกติค่าเลือดปกติดีทุกอย่างดีทุกอย่างโอ้โหคุณหมอทึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมากคแล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอะ ใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะโอ้ใหนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึครั้งค่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าทําไมแข็งแรงใช่ค่ะคุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะไตเราก็ปกตินี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆ่ากนะครับดีมากมากเลยค่ะครับผมขอบพระคุณคุณวิพามากครับขอบคุณมากครับ